นี่คือวัดลับที่หลายคนยังไม่รู้ เหมือนหลุดเข้ามาในเมืองลับแลเลยค่ะถ้าไขปริศนาฤาษีหาย สัมผัสต้นกำเนิดตำนานว่านจักจั่นชื่อดังกราบพระพุทธรูปทองไม่ยอมให้สร้างซุ้มเรือนแก้ว พบกับสี่จุดสุดศักดิ์สิทธิ์วัดห้วยชินสี หนึ่ง ที่สุดของฮวงจุ้ยหลายสินแสลงความเห็น ด้านหลังเป็นภูเขามังกรห้าขนดด้านหน้ามีบ่อน้ำและถนนที่เปรียบเสมือนเส้นแม่น้ำที่เคลื่อนไหว นี่คือนิยามของคำว่าอุดมสมบูรณ์เหมาะมาซึมซับรับพลังดี แล้วภูเขายังเป็นทรงโอบล้อมคล้ายเก้าอี้มีแขน หมายถึงความมั่นคงมั่งคั่งหนักแน่นด้วยนะคะ สอง โบสถ์เก่าร่วมร้อยปีมีแต่พระศักดิ์สิทธิ์กราบหลวงพ่อสำริดองค์เก่าแก่ และจุดนี้ยังใช้เป็นสถานที่สวดมนต์ทำวัดปฏิบัติธรรมของพระมาร่วมสิบทศวรรษเชื่อถือเป็นผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์จนเป็นต้นกำเนิดว่านจักรจันทร์ผุดรอบโบสถ์ สาม ตามโอมาค่ะ ด้านบนคือพระพุทธรูปเก่าแก่สร้าง ยี่สิบ ปีมีเหตุให้ไม่สำเร็จตลอด เชื่อกันว่าเทวดายืนยันอยากให้อยู่กับธรรมชาติ ไม่ยอมให้สร้างซุ้มเรือนแก้ว สี่ ปริศนารูปปั้นฤาษีหลายองค์หาย ปัจจุบันเหลือเพียงองค์เดียว ซึ่งหลายคนคาดว่าน่าจะเป็นเพราะความศักดิ์